แต่ด่านแรกก่อนจะไปรู้ว่านายกจะเป็นใครต้องฝ่าด่านสวถูกไหมแล้ววันนี้ประชุมวิปสามฝ่ายสรุปแล้วยี่สิบสองสิงหาโหวตนายกแน่นอนฮะแล้วคนที่จะเป็นนายกไม่ต้องแสดงวิสัยทัศน์ถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยก็ไปอยู่คนเดียวนะ
ค่ะ อืม
ใครอ่ะคุณเศรษฐาไหมอ่ะหรือคุณนุ้งอิงด้วย
อืม อืม เหลือทุกคนเลย
ถูกไหมหรือทุกคนเลย
ค่ะ
อืม
ถูกไหมคุณผู้ชมฮะคือวันนี้เนี่ยอาจารย์วันนอร์เรียกประชุมวิปสามฝ่ายก็ใช้เวลาอย่างที่พี่น้อยบัญชาหน้าหนึ่งบอกสองชั่วโมงฮะก็ได้ข้อสรุปก็คือวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสิบโมงเช้าจะโหวตเลือกนายกกรอบระยะเวลาในการอภิปรายเกี่ยวกับผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกินห้าชั่วโมงก็แบ่งเป็นสวสองชั่วโมงสสสามชั่วโมงอ่ะฟังดีๆคุณผู้ชมลงมติไม่เกินเวลาบ่ายสามก็คาดว่าเวลาประมาณสักห้าโมงครึ่งก็จะรู้แล้วล่ะว่าใครจะได้เป็นนายกหรือจะได้กันไหมที่ประชุมได้ข้อสรุปเหมือนกันบอกผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ต้องเข้ามาแสดงวิสัยทัศน์ต่อรัฐสภาซึ่งก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและข้อบังคับของรัฐสภาที่ไม่มีการกำหนดเอาไว้ครับ
ก็ จะให้ มีการ อภิปราย ในเรื่อง ผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นใช้เวลาไม่เกินห้าชั่วโมงซึ่งข้อที่เกี่ยวข้องกับการแสดงวิสัยทัศน์นั้น มีผู้ สงวนความเห็น สี่ท่าน ก็เห็นว่าควรจะแสดง วิสัยทัศน์ ด้วยเหตุผลต่างๆแต่กรรมาธิการเสียงข้างมาก เห็นว่า ข้อบังคับที่กำหนดไว้ในข้อสามหกครับ ไม่ระบุว่าต้องมา แสดงวิสัยทัศน์ซึ่งเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้
อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ชัดเจนเพราะประธานยืนยันเองเลยนะคุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตาคือญัตติด่วนของคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลที่เสนอค้างไว้ตั้งแต่การประชุมรัฐสภาที่ผ่านมานะคะก็คือขอให้ทบทวนมติของรัฐสภาว่าด้วยเรื่องของการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีว่าสามารถเสนอชื่อซ้ำได้หรือไม่นะคะเมื่อพิจารณาจากข้อบังคับต่างๆแล้วเนี่ยเห็นว่าไม่ควรมีการลงมติในญัตติด่วนเพราะการให้ทบทวนมติของสภาอาจทำให้เกิดการยื่นญัตติในลักษณะเดียวกันหากมีการลงมติในเรื่องอื่นๆและยังมองว่าจะส่งผลกระทบต่อการลงมติอื่นรวมถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่
ครับ
สิบหก สิงหาคมด้วยเพราะฉะนั้นแปลว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันอังคารนี้ก็จะต้องยึดบรรทัดฐานเดิมนะ
ครับ เออ
ก็คือเสนอชื่อใครก็แล้วแต่ได้แค่ครั้งเดียวเหมือนกัน
เอาละฮะคุณผู้ชม
ไม่ทบทวนมติสภาแล้ว
ถูกต้องหนึ่งชื่อ
อืม
อืม
หนึ่งครั้งเท่านั้นนะเพื่อ
ค่ะ
ค่ะโอ้โห
ไทยจะว่ายังไงแต่ทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศของวิปสามฝ่ายหน่อยอยากให้ดูภาพนี้คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
นี่คุณดูฮะคุณไผ่ริกจากพลังประชารัฐ
เออ ค่ะ
มาเจอกับรังสิมันต์โรมจากก้าวไกล คุณผู้ชมดูภาพยิ้มแย้มหยอกล้อจับมือกันตบไหล่กันเกิดภาพบรรยากาศแบบมิตรภาพแบบนี้ฮะ
เออจับมือกัน ค่ะ เออ
อธิบายสั้นๆเลยคุณผู้ชมฮะเขาบอกจริงๆเนี่ยเขาเจอกันบ่อย
ค่ะ เออ ๆ ๆ
เจอกันบ่อยคุยกันบ่อยแล้วผลปรากฏว่าคุณรังสิมันก็คล้ายๆแซวอะนะ
เออ
แซวคุณไผ่ลิกอะเดี๋ยวเขาจะไปเป็นรัฐบาลแล้ว
นักข่าวก็บอก เอางั้นจับมือกันหน่อยได้ไหม
โอ้ถูกไหมฮะเดี๋ยวเขาจะไปเป็นรัฐบาลแล้วและจังหวะนี้เนี่ยคุณอรรถกรสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อ่านี่นี่ <chuckles> ค่ะ
ชี้มือหันไปแซวคุณรังสิมันเอ้า
เออ
แล้วเราฝ่ายค้านเหรอ
นี่ก็จะเป็นฝ่ายค้าน
นี่ฮะคุณรังสิมันก็ย้ำเหมือนเดิมว่านี่เดี๋ยวเขาจะไปเป็นรัฐบาลแล้ว
เออ อืม
เอาไม่เป็นไรนะฮะคุณผู้ชมฮะก็คือตบไหล่ให้กำลังใจกันเพราะว่าสองพรรคนี้ก่อนหน้านี้ก็คุยกันมาทำงานกันมานะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.